สำหรับอาจารย์สายฝนนั้นนะคะ กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมมาเป็นจิตอาสาในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่บริการประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีน ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะ โดยอาจารย์จะประจำ ณ จุดที่ 4 คอยสังเกตอาการ 30 นาทีนะคะ หากผู้ที่มาฉีดวัคซีนแล้ว แล้วนั่งสังเกตอาการครบตามกำหนด 30 นาทีนะคะ ไม่มีอาการใดๆ ก็จะมาประทับตราให้ แล้วก็พร้อมกลับบ้านได้ ส่วนท่านใดที่มีอาการข้างเคียงนะคะ อาจารย์ก็จะพาไปพบทีมคณะแพทย์นะคะ เพื่อให้คณะแพทย์ประเมินอาการต่อไปนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลการปฏิบัติตน หลังจากที่ได้รับวัคซีนแล้ว แล้วก็มีการแนะนำเกี่ยวกับการลงทะเบียนแอปพลิเคชันของหมอพร้อมนะ แล้วก็มีอำนวยความสะดวกอื่นๆ เป็นต้นไปนะคะ จากกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแรงร่วมใจนะคะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ให้เห็นถึงความสำคัญ หรือให้รู้จักคำว่าจิตอาสามากขึ้นนะคะ ก็คือรู้จักความอดทนนะคะ ความเสียสละ เป็นความดีความงามที่มีให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เป็นความสุขง่ายๆ ที่พวกเราก็ทำได้ ถ้าอยากมีความสุขแบบนี้ก็ลงมือทำนะคะ สุขใจที่ได้ทำ พวกเราก็จะได้ก้าวผ่านวิกฤตโควิด-19 นี้ไปด้วยกันค่ะ